อันนี้เป็น ดอกบานบุรีสีม่วงนะครับ ดอกจะออกสีม่วง แกมชมพูครับ เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ถิ่นเดิมนี่อยู่ประเทศบราซิลนะครับนี่ฮะ ลักษณะของดอกที่บานแล้วนะจะบานประมาณ2วันนะครับแล้วก็จะโรยนะฮะ อันนี้จะเป็น ดอกตูมครับ ดอกตูม ลักษณะของใบนะฮะ ใบก็จะมี เป็นเถานะฮะ มีใบทั้งหมด4ใบออกมาตามข้อนะฮะข้อหนึ่งก็จะมี4ใบอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไม้เลื้อย นั้นเวลาเราปลูกเราต้องหาที่ให้เขาเลื้อยนะครับ อันนี้ก็เป็น ไม้ที่ ต้องทำค้างให้เขาเลื้อยนะครับ ไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรนะครับก็ ดอก สวยแค่นั้นเองครับ เป็นไม้ที่ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็อยู่ทนนะฮะเป็นไม้ที่อึดถึกหรือว่าปลูกแล้วตายยากครับเนี่ยฮะ มียอดหลายๆยอดนะครับ มีหลายยอดที่ ขึ้นมานะครับเดี๋ยว อีกไม่นานก็จะมีนะฮะมี ดอกก็จะออกตรง ปลายยอดนะครับ ครับอันนี้คือบานบุรีสีม่วงนะครับ